สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง bangsocool วันนี้ผมจะมาสร้างสระน้ำเบบี้คริสตัลนะครับ ไปดูกันเลย นี่
อันนี้
เบบี้คริสตัลที่เราสั่งมาจาก Lazada
มันเป็นเม็ดอะไรเขาบอกว่าไงลูก
เป็นเม็ดเบบี้คริสตัล
อ๋อพอมันโดนน้ำมันจะพองใช่ไหม
ใช่มันจะพอ
อ๋อตอนนี้มันแค่เม็ดนิดนึง
ซอง ละ15 บาท
อืม ได้เยอะไหม หูแต่ก็เยอะนะเนี่ยหลายร้อยลูกเลยนะ
เยอะ ใช่เยอะอยู่
ป่ะแบงค์ลองไปสูบลม
ไป เราจะสูบลมสระว่ายน้ำนะคะ เปิดตรงไหนอ่ะ
นั่นไงมันมีสวิตช์อยู่ลูก ใต้ท้องใต้ท้อง พลิกดู นี่ จับฝาว่ายน้ำให้ตรงๆ เดี๋ยวรอมันพองก่อน เริ่มแล้ว อ่ะจับ ไปดี โอ้ เออได้แล้ว รอมันตึงหน่อยลูก ได้ไหม เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง พอยัง
พอแล้ว
อ่ะดึงออก ต้องรีบดันอ่ะอีกอันนึง นี่อยู่นี่ เสียบเข้าไป เสียบแน่นๆ เออ เริ่มพองแล้วเริ่มพองแล้วอีกชั้นนึง ใกล้ยังลูกใกล้ยัง
น่าจะได้แล้ว
ได้แล้วเนาะได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งปิด เปิดก่อน อีกหน่อยนึง ขามันแข็งๆหน่อย เราก็ได้สระว่ายน้ำแล้ว สระแบงค์ดึงออกลูก โอเค ไป ลุยกันเลย
แล้วสระว่ายน้ำ
มาเอาน้ำมาลูกเอาน้ำมาใส่ เปิดก๊อก เปิดก๊อกก่อน เปิดก๊อกนี้ ฉีดน้ำเข้าไปเลย เปิดน้ำยังเปิดน้ำยัง ปรับ speed full มันมีผงไหมลูกมีผงก็เทออกก่อน ฉีดนั่นใหม่
Few moments later.
เราจะใส่เบบี้คริสตัลลงไปในน้ำเลยนะคะ
โรยไปเลย นี่โหเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูมันจะใหญ่ เดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมลูก สองซองเลยไง โอ้ ไปเต็มเลยเป็นร้อยอ่ะ เป็นร้อยเมตรอ่ะแบงค์เนาะ โอ้เพียบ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  เต็มสระแน่นอน ประมาณกี่นาทีมันถึงจะใหญ่อะแบงค์ ฮะลูก ประมาณกี่นาที ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แบงค์ไม่เคย เดี๋ยวเรามาดูกัน
ยังไม่เคยเล่น
จับเวลากี่นาที
น่าจะเป็นชั่วโมง
เพราะว่ามันก็เริ่มใหญ่แล้วนะลงไปแป๊บเดียวเห็นปะ
ใช่
เราจะมาจับเวลากันว่า มันจะประมาณกี่นาทีกว่ามันจะใหญ่
เริ่มพองแล้ว เปลี่ยนสีก่อน
ตอนนี้เม็ดมันเริ่มพองแล้ว ตอนนี้เกือบ2 นาที เม็ดจะโตมานิดนึง เดี๋ยวรอคอยดูต่อไป เริ่มใหญ่ไหมลูกไหนอะเอาลูกเล็กสุดกับลูกใหญ่สุดมาเทียบกันดิ ผ่านไป
พ่อจับแม่หน่อย
ตอนนี้ผ่านไป 3 นาที
พ่อจับแม่หน่อย จับแม่ ไม่โดนอ่ะ
หอมลุยเลยอะลูก ได้ไหมไหนมันใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้นต่างกันอยู่นะ
เออเทียบกันดิ ก็ใหญ่ขึ้นเนาะแต่มันใช้เวลาอีกหน่อย
แม่ดูสิ ลูกสีขาวกับลูกแดง
ลูกสีขาวกับลูกแดงเหรอ
พ่อดูดิต่างกันเลย
อืมโอเค
ดูดิพ่อ
เดี๋ยวมันก็บวมเออเดี๋ยวก็บวมลูกเดี๋ยวก็บวม
ดูดิ ของหนูดูดิ ไล่เลยไหมพ่อ ไล่เลยไหม
นานนานเหมือนกันลูกเนาะตอนนี้กี่นาทีแล้วเกือบ7 นาทีแล้ว
อุ้ยใสมากเลยอยู่ในน้ำ
อ๋อลูกใสเหรอ
ใช่ลูกสีขาว
แบงค์เอาลูกสีแดงลูกเล็กๆสุดเลยเอาออกมาลูกนี้เลย
เล็กสุดเหรอเดี๋ยวหา
เดี๋ยวมาเทียบตอนที่มันบวมไง ตอนมันใหญ่สุดอะเทียบกัน
ไปไหนแล้ว
โอ้โหไหนก็ได้หยิบมาเถอะลูกนึงสีแดงอะ
พ่อดูดิเป็น โยนน้ำ
อืม ไม่หอมนี่เอามาไว้ข้างนอกลูกนี้โยนมาโยนลงมา เออโยนไว้ข้างนอกนะเออวางไว้
ได้ หนูได้ไหม
พอแล้วพอแล้วได้ลูกเดียวพอแล้วเอาไปเทียบกันเฉยๆจะดูว่าตอนมันใหญ่สุดกับเล็กสุดอะ ว่ามันต่างกันเยอะไหม พี่แบงค์นอนละพี่แบงค์นอนละ
ได้ไรเดอร์ดีกว่า ได้ไหม
2,000 years later.
โอ้โห4 ชั่วโมงเลยเหรอกว่าจะใหญ่อะ
ใหญ่สุด4 ชั่วโมงคือใหญ่สุด
4 ชั่วโมงใหญ่สุด
ใช่1 ชั่วโมงก็คือใหญ่แบบเล็ก ใหญ่แบบ
ไหนตอนนี้ได้แค่ไหนแล้วอะ
นี้น่าจะได้อยู่ น่าจะได้มา
เท่าเม็ดอะไรอะ
น่าจะเกือบหนึ่ง
ยังไม่ถึงหนึ่งประมาณ5 มิลเนาะ
ครึ่งหนึ่งของ มันเหมือน เป็นสีอย่าง เท่าเม็ดส้มเลย
เท่าเม็ดส้ม
เม็ดส้มใหญ่กว่าหนึ่ง
3 days later.
ใช่ไหม ไหนดูดิอันนี้1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง 18 นาที
1 ชั่วโมงอันนี้คือที่ ยังไม่ได้แช่
อืม แช่ไหนลองวางฝ่ามือดิลูก ฝ่ามือก็ประมาณ
ครึ่งข้อนิ้ว
ประมาณ นี้1 ชั่วโมงนะเดี๋ยวมาดูตอน2 ชั่วโมงอีกที ใหญ่ไหมลูก ใหญ่มากไหม
ใหญ่ ชอบอ่ะจับได้ไหม
โหไม่ได้ลูกเป็นหวัด
ไม่ได้ดูขา ต้องกัดนุ่ม นุ่มอ่ะ
นุ่มไหม
นุ่มจับดูดิผมจะใต้สไลเดอร์เต็มเลย
มันนิ่มๆใช่ไหมลูก
อยากเล่นอ่ะ เอาขาจุ่มเฉยๆอยากเอาขาจุ่ม นี่สีขาว
ไหน
สีขาวสีขาวมันเล็กกว่า
เออไม่สีขาวไม่ค่อยใหญ่เนอะ
สีขาวไม่โต
สีแดงใหญ่กว่า
นี่ดู
สีแดงใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
เออมันแช่พร้อมกันแต่มันไม่ใหญ่เท่ากัน
สีขาวมันไม่โต สีขาวไม่ นี่แต่สีใสโต
ไหน โอ้ทำไมมันใหญ่อ่ะ
หรือสีขาว สีขาวนี่มันใช่หรือเปล่า มันคืออะไรหรือเปล่า
แต่บางลูกมันก็ดูเล็กเนาะ
มันเล็กกว่าพวก
ใช่ป่ะ บางลูกมันก็ดูเล็กนะลูกเห็นไหม
ใช่
มันโตไม่เท่ากัน
เล็กกว่าพวก
เต็มเลย
อ๋อ จ้าค่ะ จุ่ม จุ่มเยอะค่ะ เปียกละ เปียกเฉย
เออขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
เข้าไป เห็นไหมแล้วก็ลูกก็ต้อง อยากเล่นอีก
พอแล้วลูกเดี๋ยวไม่สบาย
แป๊บเดียว นี่สไลเดอร์ สวย เหมือนอันนั้นเลยลูกกระสุนอะที่เราซื้อปืนมาตอนนั้น
อ๋อลูกสุนยางอะนะ
มันเป็นอันเดียวกัน เป็น
เอาเปียกหมดแล้วอ่ะ
เบบี้คิตตัน
ดูนะตาดูใส่หอม พ่อหนูขอจับเบบี้คิตตันหน่อย ดีมาก
สวยมาก เดี๋ยวคลิปหน้า จะทำเบบี้คิตตันยักษ์ให้ดูนะครับ กดใจคลิปนี้ให้ถึง100ใจด้วยนะครับ ใสมากเลย ดูสิ ไว้ในน้ำดู ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย สีใสอะ มองไม่เห็นเลย
น่ะโอ้มันเหมือนแบบเป็นน้ำไปเลยอะนะแล้วเอาน้ำมาใส่มือนี่
ใช่ใสเลย นี่ใสแหละ
เออหายไปเลยนะ
มิดแหละ
หายไปเลยอะ
หายเลย
อยากเล่นอีกหน่อยเล่นแป๊บเดียว ว้าวแสงสวยมากเลยว้าว
ถ้าโยนใส่กันนะมันจะเจ็บไหม
ไม่เจ็บ มันคล้ายๆเยลลี่
จริงป่ะ มันนิ่มเลยเหรอ
ใช่โยนใส่กันจะแตก ลองดูในคลิป
ไหนหอมโยนใส่หัวพี่แบงค์ดิ
เขาเล่น
หอมโยนใส่หัวพี่แบงค์นี่เจ็บไหมต้องเอาเจ็บไหม
ไม่เจ็บ ไหม
ไม่เจ็บ
ไม่โดน
โดนตัวเจ็บไหม
ไม่เจ็บอ้าวหาย หายไปไหน อ่ะ อ้าวมองไม่เห็นมันแตก
เจ็บไหมหอมมันแตกวะลูก
มันไม่แตกฮะ มันต้องแบบลูกใหญ่
มันเด้ง ดึงดึงไง
อันนี้ลูกเล็กน่าจะไม่แตก ต้องเป็นลูกยักษ์อะวางแล้วมันจะแตก ดูสิใสมาก ดูนะ ดูสิ ต้องหมุนไปเลยอะ
น้องผมไปในน้ำอะไรเงี้ยแบงค์จับอยู่ปะ
จับอยู่
เออจับอยู่
ลองหมุน
เหมือนแบงค์อ้ามือเฉยๆอ่าใช่ใช่
พ่อดูดิ ต้องหมุนเลย อ้าวหาย ไปไหนแล้ว
หาไม่เจอเลยอยู่ในน้ำอ่ะลูกใส
หายเลยอ่ะ
ลูกมันใสมากเลย
นี่สีขาวเหมือนไข่มุก
นี่แต่หนึ่งดำน้ำที่ดูนะ ดำน้ำนานนาน นะหนึ่งสองสาม
มันดูในคลิปอ่ะเขาใส่น้ำเต็มสระใช่ไหมแล้วเขาใส่เบบี้คริสตัลเต็มรอบสระเนี่ยไม่เห็นน้ำเนี่ยเดินลำบากมากเลย
อืม เหรอแสดงว่าหลายถุงมากเลยดิ เนี่ยใส่
50 ล้านลูก
โอ้
สระน้ำใหญ่
แสดงมีไม่มีน้ำเลยเลยมีแต่เบบี้คริสตัลเหรอ
มีน้ำแต่ว่า มันใส่เบบี้คริสตัลด้วยไม่เห็นน้ำเลย
อืม
พ่อดูดิ ดูดิ
ไม่มิดเน็ต
มันโดนน้ำเลย นี่ดูนะ โดนน้ำ
อืมอืมอืม
ลองปลาใส่หัวพี่แบงค์ดิ
นี่นะ เอาออก
ชมพูสีชมพู อ๋อสีชมพู สีชมพู
ลองปลาใส่สไลเดอร์จะแตกไหม อุ้ยมันเด้ง
โหเด้งดึงอ่ะ
โอ้เด้งเลย เกือบหล่นสระ
หอมปลาใส่สไลเดอร์เด้งๆอ่ะ อ้าว
เด้งไม่โดน
เออไม่โดนอ่ะ
นี่เด้งอุ้ยเด้งโดนหัวหอม
เอาสองลูกเลย เอาไปหมดทำไม
อู้เด้ง มันไม่แตกมันเด้ง ไปไหนละ หายไปแล้ว
ด้วย อ่ะพี่แบงค์โอ๊ยหล่นเลยน่ะ หล่นได้สอง ไปเลยดีกว่า
สนุกมาก
เล่นจับเบบี้คิตัน
เอาทำอะไรอ่ะ
นั่นจับเบบี้คิตันนะ
จับไม่ได้เหรอมันลอย จับยากเนอะ
แบงค์ว่า
นี่ มุมนี้เต็มเลยหอมข้างหลังหอมนี่ลูกมุมนี้เต็มเลย
ในสระนี่บางวันจะมี300 กว่าลูก ถึงไหม
เขาบอกมันที่ถุงว่ามีกี่ลูก เราใส่ไปสองถุงนี่
เขาบอกว่า1 ถุงอ่ะถ้ามันโตเต็มที่อ่ะเท่ากับขวดน้ำขวดใหญ่
อืม
โดนไปหมดอะพ่อ
ดูสิเมื่อกี้บางบี้มันแตก
หอมจับไม่ได้เหรอลูกหนูก็ค่อยซ้อนนี่ค่อยๆซ้อน
บางบี้มันแตกแบบนี้เลย
เดี๋ยวพ่อไปเอาที่ซ้อนมาให้ดีกว่า
นี่อุ้ยสวย
ไปซ้อนมาเยอะๆลูก
ได้ ขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยวให้พี่แบงค์ซ้อนก่อนลูกนู่นเต็มเลยตรงหอมเต็มเลยลูก
นี่
ตรงหอมเต็มเลย ซ้อมได้ซ้อนให้มันนั่นเลยลูก เออให้มันขนาดกับพื้นดิ
มามา มันไม่ให้หนูจับอ่ะ
ว้าวเต็มเลย
อยากได้ พี่โรยอยากได้
ไหนดูดิเหมือนลูกแก้วเลยเนาะ
ใช่ เป็นเหมือนแบบ
ดึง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 
ลูกแก้วเยลลี่อะไรแบบนี้ โรยโรย
อุ้ย เลยเลยเลย
ฝนเบบี้คิตตัน
ตักกันนะ ไม่ได้
นี่หอมทำงี้ลูก นี่มาให้พ่อทำให้ดู นี่ ตักนี้เนี่ย ว้าบนี่เต็ม นี่ให้มันขนานกับพื้นไปนี่โอ้โห
อยาก
ไหน
เป็นไงล่ะเพียบ
ได้
เหมือนกองมาให้พ่อตักให้เต็มกระชอนดิ
เลยไหมล่ะ เออพ่อตักให้เต็มเลย ลุย
โยยมาให้
ว้าว
เอาแบงค์ลบแบงค์ลบโอ้โหหล่นไปกับแบงค์หมดแล้ว เดี๋ยวพ่อตักพ่อตัก โอ้โหใส่จะไม่ได้นะ
โอ๊ยได้แล้วอ่ะ
แบงค์ลื่น
พ่อ
โอ้นี่เต็มเลยอะ เต็มเลยอะเพียบเลยอะ
ไหน
ว้าวเยอะมากเลย
ดูสิ สุดยอด
ไหนลองใหม่ดิเอาให้เต็มเลย ช้อนให้เต็มแบงค์เอามาแบงค์เอามาแล้วโอ้โห
เต็มเลย อ้าวพ่อ
เพียบอะเพียบ
นี่ตรงนี้แล้วมาให้
ตักขาหอมอะ โอ้ยเพียบเลยอะ
เต็มเลย
ไหนดิ ไหนดิถอยถอย โอ้โหเอาแบงค์นี่เต็มเลยเอา
เต็มเลย
ผมจะตัก ทำไมพี่แบงค์ไม่ให้หนูลองตักอ่ะพ่อ พี่แบงค์ให้หอมลองตักบ้าง
เต็มเลย ไหนเอามันสไลเดอร์สิ ว้าวสวยมากอ่ะ
ว้าวเต็มเลย พ่อดูดิพ่อดู
เยอะเลยอ่ะ
อยากได้
มันแตกอันนึงแล้วเอาสไลด์แล้วมันแตกอันนึง
มันแตกได้ด้วยเหรอ
ใช่แตกได้มันคล้ายๆเยลลี่
พ่อคิดว่ามันจะดึงดึงนี่เฉย
แตกติดขาสไลเดอร์เนี่ย
อืม
ไหน ลองสไลเดอร์ดูดิ
ดูดิ เต็มเลยเต็มเลย
เอาหอมหลบพี่แบงค์พี่แบงค์สไลเดอร์แล้ว
พี่แบงค์ดูนี่มือผมได้เต็มเลย นี่พ่อเอากระดาษมาก่อน นี่ หน้าครบเลย
มีกี่สีอ่ะมีสีเขียวสีเหลือง
และสีชมพู
แล้วก็สีใสด้วยนะ สีเขียวอ่อน
เออกินกินกิน
ตอนนี้เราเล่นเสร็จแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ